คือผมสักแล้วความรู้แล้วมันสมองผมมันจะหายไปแล้วความเลวจะเข้ามาครอบงำแทนที่เหรอ
อืม
ความจริงแล้วมันคืออะไรหมอเนี่ยหอหีบมันคือให้ มอม้าคือมอบไว้ออ่างคือพระอุทิศ พ่อเป็น หมอพื้นบ้านผู้ทรงคุณวุฒิของจังหวัดพ่อเสียชีวิต
อือฮึ
แล้วก็คนไข้ที่ยังติดพันอยู่ในมือเขาเราก็ ถ้าไม่ช่วยก็ไม่รู้จะยังไงปล่อยไปเขาก็ตายไปกับพ่อผมแน่นอนตายตามกันเลยแหละดูทรงเราก็ต้องเป็นต่อเลย ผมเรียนมากับพ่อผมอะ ผมเรียนรู้มาแต่เด็กเลยนะ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเห็นทำทุกวันสองต้องช่วย ไม่ช่วยมีปัญหาแน่เรารู้ตัวยาเรารู้การผสมยาเรารู้การปรุงยาเรารู้หลักการ
อะฮะ
เราดูการตรวจมาหรือเราตรวจแล้วรักษาเป็นลูกมือมาแต่เด็กแล้วเราก็เลยต้องแบบ
อืม
เอาวะคือศักดิ์ศรีของพ่อเราแล้วก็ความเชื่อมั่นของตัวเขาที่เชื่อในโรงหมอของพ่อเราเหมือนกับมัดละเหมือนมัดมือชกเราเลยเราก็ไม่เป็นไร คืออยากจะแค่เคลียร์ตรงนี้ให้มันจบไป
ครับอ๋ออะฮะ
แต่ประเด็นมันคือไม่ใช่ยิ่งเคลียร์ไปยิ่งมาคือจุดพีคเลยคราวนี้ไอ้ที่มาใหม่ๆมันคือเป็นคนไข้เราแล้วของเราแล้ว
อา
กูก็ทิ้งคนไข้ไม่ได้เราเห็นแต่ความน่าสงสารน่ะเราไม่ได้ความน่าเราเห็นความจริงบนโลกแล้วเราเป็นคนที่
อา
เราผ่านโลกมาเยอะ เราเห็นเลยว่าเฮ้ย ถ้าคนคนนี้แม่งตายลงไปคนนึงเนี่ยครอบครัวเนี้ยแม่งถึงราคาว่าแน่นอน เพราะเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว
อืม
แล้วทางเดินต่อไปของคนในครอบครัวเขาจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย เรื่องรอยสักเนี่ย
อืมอืม
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของผมคือผมชอบ
ครับ
แล้วทำไม หรือยังไงคือผมสักแล้วความรู้แล้วมันสมองผมมันจะหายไปแล้วความเลวจะเข้ามาครอบงำแทนที่เหรอ
อืม
มันก็ไม่ใช่ป่ะพี่
อืม
แต่เพียงแค่ว่า สังคมอะนะผู้คนหลากหลาย นานาจิตตัง
ครับ
เราไปบังคับเขาไม่ได้
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งผมก็จะบอกไว้ตรงนี้ว่า ผมไม่เคย ไปผูกคอหรือจูงลากคนป่วยมา มีแต่เขาอะมากันเอง ไม่ต้องคิดเนี่ย มากนะเอาง่ายๆเลยนะเดือนละประมาณ200คนอะใน8ปีที่มาหายในมือผมอะ คิดเฉลี่ยเลยเป็นประมาณในร้อยอะคือ 70% ที่ประกาศและโชว์ผลงานและโชว์
อืม
ชื่อเสียงให้ผมอะ
อืม
คือไอคนที่โดนคนดูถูกและคนประณามเนี่ยทั้งโซเชียลหรืออะไรเนี่ยที่ยังไม่รู้จักตัวกูเลยเนี่ย มาพูดต่างๆนานา ผมไม่เคยสนใจนะแต่
ฮะ
ผมแค่อยากจะพูดคำหนึ่งว่าชีวิตมึงอะทำอะไรได้อย่างกูแล้วหรือยัง ผมคิดบวกเรื่องนึง ตรงที่ว่า ถ้าเราจะต้องการเดินขึ้นไปบนที่สูง กว่าใครแต่ถ้าหมามันเห่าตามเราแล้วเรามัวแต่หยิบเอาไม้ไปตีมันมั่งหยิบเอาหินไปเฟี้ยงไล่มันเนี่ยกว่าเราจะเดินไปถึงที่สูงอ่ะ มันยาก
อืม
เพราะฉะนั้นเดินไปเลย พอถึงที่สูงแล้วอ่ะหมามันเห่าเราอ่ะมันก็ทำอะไรเราไม่ได้มันจะเห่าเราไปจนกว่ามันจะขาดใจตายอ่ะพี่
อืม
โรคภูมิแพ้ตัวเองแบบพุ่มพวงหรือโรคพุ่มพวง
อ๋อ
คือเขาส่งมาว่าเด็กคนนั้นตายแน่นอนผมก็ประกาศใน Facebook ว่า เฮ้ยช่วยค่ายาหมอหน่อยเพราะน้องคนนี้มาอยู่ที่บ้านเรา
อืมอืมอืม
และ ยาที่ต้องใช้อ่ะเราต้องคิดค้นในการรักษาเขาใหม่เราก็ไม่มีเงินเยอะ ก็ได้รับบริจาคมา อัปเดตอาการน้องอ่ะตั้งแต่เป็นผักเลยอ่ะแบบผักที่แบบ คือผีอ่ะใช้คำว่าผีเลยดีกว่าอ่ะจนว่าน้องลุกขึ้นนั่งได้
อืมอืมอืม
น้องเดินไอเข้าห้องน้ำเองอาบน้ำเองได้ น้องมาสวดมนต์ไหว้พระให้คนดูได้ทุกวัน
อืม
จนน้องหายแล้วกลับไปเรียนหนังสือแล้วน้องไปใช้ชีวิตกับเพื่อนแล้วน้องก็ไปเต้นที่โรงเรียนเต้นงานโรงเรียนหรืออะไรคือ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยคือ signature ของผมไปเลย พี่ลองคิดเอาภาพดิคนตกงานเท่าไหร่แล้วงานปิดงานหยุดเท่าไหร่อย่างบางคนเนี้ยเป็นผู้สูงอายุ
ครับ
ลูกหลานทิ้งหมดได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
อืม อืมอืม
เดือนนึงถามจริงใช้พอวะพี่แล้วเราคือทางเลือกสุดท้ายผมถามว่าทำไมให้เขาไปก่อนไม่ได้ให้เขาหายก่อนก็ได้ วันหนึ่ง เขาจำได้เขารู้ เขาก็กลับมา คำว่าหมอมันคืออะไรคำนี้ผมโดนพ่อผมสอนมาแต่เด็กเลยนะ
ครับ
พ่อผมด่าว่ามึงรู้ป่าวว่าคำว่าหมอมันคืออะไร
อืม
ตอบกลับไป ก็คนที่รักษาคนป่วยไง
อืม
คนที่มีบุญคุณกับคนป่วยไง
อืม
พ่อผมด่าผมสวนกลับมาเลยบุญคุณอะไรมึงอย่าไปนับ ความจริงแล้วมันคืออะไรหมอเนี่ยหอหีบมันคือให้ มอม้าคือมอบไว้ออ่างคือคำว่าอุทิศ
อื
ให้มอบไว้อุทิศ
ม
หมอเนี่ยหอหีบมันคือให้ มอม้าคือมอบไว้ออ่างคือคำว่าอุทิศผมพูดไปแล้วว่าจนกว่าผมจะตายอ่ะ